สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะขี้แตกเกมมิ่งในวันนี้นะครับผมอยู่กันใน map ของคนไทยนะมีชื่อว่า Kram Life กูอ่านถูกไหม มาอ่านยังไงอะ Kram เหรอหรือว่า Kram แต่เอาเป็นว่า map นี้ผมเป็น map ที่ทีเลเซอร์สร้างขึ้นมานะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่รู้นะครับว่าทีเลเซอร์เป็นใครเนี่ย ใช่เลยเนี่ยที่ผมบอกคุณผู้ชมเมื่อประมาณ 2-3 คลิปที่แล้วอะที่เขาแม่งนั่งรถเข็นเนี่ยคือนั่งแบบนี้เลยเว้ยกูเห็นแล้วแบบกูโคตรเพลียโอเคเข้าเรื่องคุณทีเลเซอร์นะครับเขาได้ทำการสร้าง map นี้สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ไม่รู้จักทีเลเซอร์ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับแล้วก็สร้าง map ในเกม Roblox ดีๆมาหลาย map มากเลยเนาะและนี่น่าจะเป็นโปรเจกต์ล่าสุดของเขาเว้ยนี่นะครับผมไปเจอโพสต์ของ PP Gamer PG เขาบอกว่า map ใหม่ของ T-Racer มาแล้วนะครับเป็น map แนวใช้ชีวิตในเมืองด้วยเว้ยเกมแนว roleplay หรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจคือเราต้องกินต้องนอนนะครับแล้วเขาแนะนำให้เราทำงานส่งบริงก่อน อะไรคือบริงเพราะเป็นการหาเงินแรกๆและเป็นการสำรวจ map ภายในตัว เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับในสิ่งที่เขาพูดแต่ว่าเดี๋ยวค่อยลองไปดูในเกมนะครับว่ารูปแบบจะออกมาเป็นยังไงเนาะตรงนี้มี game pass ด้วยนะครับ game pass สมาร์ทโฟน ความสามารถพิเศษคือถ่ายรูปกับดูเวลาได้โอเคกูซื้อราคามันถูกดีอะ เฮ้ยอะไรเนี่ยมีคำเตือนด้วยนะครับถ้าเราตายในเกมเราจะเสียเงิน 30% เหมือนกูเล่น GTA หรือเปล่าโอ้จู่ๆก็ตายเลยกูเสียเงินหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะเสีย ว้าว Kram Life ว้าวโอ้โห frame rate น้อยมากคุณผู้ชมแต่ภาพสวยสุดๆเย็ดแค่ โอ้โห คิดไม่ถึงว่าจะทำออกมาขนาดนี้ นี่มัน epic เกินไปว่ะคุณผู้ชม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนนายใส่เสื้อเราด้วยเหรอสัญญา ขอบคุณมากเลยที่เอาเงินมาให้กูดูดิ นี่บ้านทรงไทยนี่ ไหนขอดูหน่อยข้างในมีอะไร ไม่มีอะไรเลยผมคิดว่าบ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านตอนที่กูเกษียณมากกว่าผมชอบแสงเกมนี้มากเว้ยคือมันสวยสุดๆไปเลยแล้วตรงนี้เราสามารถซื้อกะเพราได้เหรอ ใช่ไหมมันเป็นข้าวกะเพราตรงนี้มี skill ด้วยเย็ดแค่เฮ้ยอันนี้อะไรนี่ครับรับสมัครพนักงานขนส่งว้าว gameplay ใหม่ของ Death Stranding คุณผู้ชมดู ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวกูต้องสมัครงานด้วยละ เอาคนแก่มาขนของ โยโย่อ๋อ มันเป็นบริษัท Brink เหรอ Brink Express สวัสดีนี่คือ Brink Express หรือว่า B-Link หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ บริษัทส่งของที่เร็วที่สุดในโลก ฉันชื่อว่าโยโย่ มีอะไรให้ฉันช่วยปะผมสามารถทำงานที่นี่ได้ไหม ได้นะครับ โดยที่วิธีการทำงานก็คือให้เรามาเก็บของตรงนี้แล้วก็ไปส่งตามทางเนาะ เราสามารถดูจาก map ได้ ว้าวเนี่ยคุณผู้ชม Death Stranding ภาคที่ 2 และนี่กูขนส่งที่ไหนวะ Mine มันเป็นที่ขุดเหมืองเหรอ แหล่งขุดเหมือง โอเค ซื้อจักรยานในราคา 10 เหรียญยัดแค่ไม่มีสักบาทเลยอะเติมเงินตรงไหนวะ ไม่ตรงนี้ donate Jesus โอเค B-Link Express อยู่ตรงนี้ Mine อยู่ตรงนี้ ทุกคนแม่งมีจักรยานกันหมดเลยอะเอ้ยเพื่อนนี่อะไรเหรอ เก็บมะม่วงได้ด้วยเว้ยโอ้โหว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอมะม่วงบ้าง มันเก็บยังไงวะ แม่เจ้า ขอเถอะ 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 นี่นี่นี่ตะกี้มันมีไอคอนให้เราจับ Dude เราขอ Dude โอเค เราได้มาแล้ว ฮ่าฮ่ามะม่วงของฉัน นายไม่มีสิทธิ์ กินมะม่วงกู ไม่มี เดี๋ยวดิ เราจำได้ว่าเราต้องข้ามแม่น้ำหรือเปล่า อันนี้มันไม่ใช่แม่น้ำนะเว้ย แม่น้ำน่าจะอยู่ตรงนั้น อ๋อ กูเกลียดชีวิตตัวเอง ผมคิดว่าที่ขุดเหมืองน่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เราเดินไปเนี่ย อยากให้คุณผู้ชมลองเสพบรรยากาศภาพดูนะครับ ภาพนี้ผมบอกตรงๆก็ผมว่า เป็นอะไรที่ Amazing มากๆ อ้าว ชิบหาย แม่น้ำจริงๆอยู่ตรงนี้ บ้าเอ้ย เราดื่มน้ำจากตรงนี้เลยได้ไหม โอ้กอดชิบหายละ เดี๋ยว ตาแกลุกขึ้นมาอย่าจมน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมควรทำไงดี ผมว่ายน้ำไม่ได้คุณผู้ชม ไอ้รถเข็นบ้านี่ รถเข็นมันทำให้กูเดินไปไหนไม่ได้ โอเค สถานที่ sawmill นะครับ ใกล้ๆนี่เองใกล้ๆนี่เอง เราเดินมาปุ๊บ เรามาตรงนี้เลย จัดไปจัดไป sawmill ใช่แล้ว แล้วผมควรเอาไปส่งที่ไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่าเพื่อนอันนี้มันเป็นไม้ ไม่ใช่ลองกดตรงนี้เปล่าวะ กดตรงนี้ไหม มัน drop ของยังไงวะ กล่องเขาหายไปแล้ว หรือว่าเขากด drop เลยวะ ถ้าเขากดตรงนี้ของมันจะ drop เลยเว้ย เดี๋ยวผมจะลองกด drop ดูนะครับ ไม่รู้ว่ากูจะได้เงินหรือเปล่า What เอาละสถานที่ต่อไป Rice Mill ผมคิดว่าเราจะต้องเอาของมา drop ตรงนี้ เนี่ย คือตะกี้กดไม่ได้ แต่คราวนี้กดได้ แล้วผมได้เงินมาเท่าไหร่ 5 บาทถ้วน เย็ดเข้รวยเลยชาตินี้ ไม่ไหวคุณผู้ชมตะกี้อาชีพส่งของนะครับ ใช้เวลานานมากกว่าจะได้เงินแต่ละบาท ผมอยากจะรู้ว่า Easy Shop เนี่ยเขาเปิดให้กูเป็นพนักงานหรือเปล่า เยี่ยมเลยไม่เปิดนะครับ แต่ว่าเขามีให้เราซื้อน้ำ น้ำขวดละ2 บาทอันนี้ใช้ได้ ไม่มีทางเลือกว่ะ ผมจะต้องเก็บเงินให้ได้10 บาทนะครับพอได้10 บาทแล้วเนี่ยเราจะได้แบบว่า เอาเงินไปซื้อจักรยานสักทีหรือว่ากูจะปล้นคนอื่นแม่งเลยมันไม่ได้ เอ๊ะเดี๋ยว อันนี้ที่นอนแบบใหม่วะไอ้วะที่นอนของคนข้างถนน ว้าวว้าว คุณผู้ชมครับถ้าเกิดคุณกับผมไม่มีที่นอนคุณสามารถนอนได้จากตรงนี้ <laughs> เอาเลยครับเดี๋ยวเราไปรับงานต่อก่อนโอเคนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมมีเงิน14 บาทแล้วเว้ยเดี๋ยวผมจะเก็บ10 บาทเอาไว้ซื้อจักรยานนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอแวะกินก๋วยเตี๋ยวได้ไหมก๋วยเตี๋ยวชามละ4 บาทเย็ดแค่ ยี่ห้ออะไรนะหมี่ชัย จี้โคตรแพงเลยป้า ผมขอเก็บเงิน4 บาทเอาไว้ก่อนละกันเพราะว่าผมส่งของครั้งหนึ่งแม่ง5 บาทละถือว่าแพงมากนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราไม่มีตัวเลือกนอกจากเก็บของป่ากิน นี่ดิสุดยอด <laughs> กูชอบเกมนี้จังเลยวะ ผมถือว่านี่เป็นวิถีการพอเพียงที่แท้จริงเว้ยดู ถึงกับต้องกินมะม่วงประทังชีวิตอะคุณผู้ชมคิดเอาแล้วกันอาภัพขนาดไหน คราวนี้ เราซื้อ จักรยานไปเลยมันไม่ได้ซื้อไว้มันเช่าในราคา10 บาท10 บาทแบบนี้กูแม่งต้องรีบทำเงินต่อเลย Hunting Store อยู่ไหนวะ โอ้โหไกลเกินไปแล้ว ฉันไม่ไปเด็ดขาดขอเปลี่ยนที่ใหม่ sawmill โอเค sawmill ไปมันอยู่ใกล้ๆนี่เองเอ๊ะเดี๋ยว sawmill กูไปแล้วกูไม่ได้เงินไม่ใช่เหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไปอีกรอบหนึ่ง เนี่ยมันเร็วกว่าวิ่งเยอะเลยนะเว้ย ดู ขั้นเทพจริงๆมาแล้วจ้า เยี่ยม โอ้โหจักรยานกูคว่ำจักรยาน please come on กูเช่ามึงมาแพงนะเว้ย ตั้ง10 บาทต่อวันไม่ โอเค กูขับไม่ได้นะครับรูปแบบจักรยานแบบใหม่ ต่อไปร้าน metal shop ตรงไหนคือร้าน metal shop ฟะ ตรงนี้น่าจะใช่นะครับคุณผู้ชม โอเค นี่ผมมาอยู่กันในเมืองแล้วนะครับและคือ Oh my god กูประสาทเสียกับจักรยานมาก Stop จักรยานของผมนะครับมันจะเป็นแบบนี้ทุกๆ2 นาทีเว้ยแล้วมันก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมและเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเน่าเหมือนเดิม เซ็งมากตรงนี้6840อะไรครับเขาออกเลขเด็ดกันเหรอ มันคืออะไร น่าจะเป็นหวย ใช่แล้วสลากกินไม่แบ่งรัฐบาลนะครับ น้ำในราคา2 บาทถือว่าคุ้มอยู่ เปิดออกมากิน ชื่นใจเอาละจักรยาน ไปกันต่อหมู่เฮา เทคนิคช็อปนะครับ ลองเอาไปส่งดู ว้าวเขาขายอะไรเนี่ยสายไฟเหรอ ทำไมดูของแต่ละอย่างแม่งมัน และดูแพงจังเลยอะ70 บาท โอ้ my god ชั้น2ไม่มีอะไรเลย เอาละครับ ผมคิดว่าเราน่าจะนอนก่อน กูเกลียดจริงๆเลย เดี๋ยวนอนก่อนดีกว่านะครับ ตัวเราต้องการพักผ่อนเว้ย มันน่าจะมีขันให้กูสักอัน <laughs> ขอเงินหน่อยครับ ขอเงินหน่อย ชีวิตระดับ epic กูโคตรชอบ <laughs> ผมคิดว่าเกมนี้นี่เป็นเกมที่ดีมากเลยนะ ทั้งแอนิเมชันการนอนการออกแบบ พวกเมือง พวกภาพ อันนี้ถือว่าสุดยอดอะเอาจริงๆได้เวลาไปทำงานต่อละ ตอนนี้ผมมีเงินเยอะมากนะครับ 23 บาท อันนี้ถือว่ารวยที่สุดตั้งแต่กูนั้นเคยทำงานมานะ เดี๋ยวผมจะทำการซื้อขวานเว้ย แล้วเราก็จะลองตัดไม้ดู ถ้าเกิดผมไม่ได้เงิน ผมก็จะ มากๆ เอาละ ถ้าเรามาตรงนี้ เสร็จปุ๊บ มาตรงนี้ เราสามารถเอาล็อกมาขายตรงนี้ได้เนาะ แล้วเราจะไปหาไม้จากไหนวะ แป๊บนึง เดี๋ยวขอซื้อขวานก่อน โอเค ผมได้ขวานมาแล้ว แล้วคือผมต้องไปตัดไม้จากไหน หรือว่าเรานั้นสามารถขโมยจากตรงนี้ได้เลย ฮึบจาม จาม ไม่ได้ ไม่ได้ เอาล่ะคุณผู้ชมถ้าผมอยู่ห่างจากตัวเมืองหน่อยนะครับ ว่าเราถือขวานขึ้นมา ตัดไม้ได้ไหมวะ บราเฮ้ มันต้องมีวิธีการตัดไม้ดิวะ หรือกูต้องตัดเฉพาะต้นมะม่วง ตัดได้ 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 ดูดิ มีฝุ่นออกมาแล้ว คชา ในที่สุด Amazing มาก ถ้าเกิดผมตัดตรงนี้เนี่ย ผมอยากจะรู้ ชีสต้นมะม่วงมันจะขึ้นมาอยู่ไหมอะ อู้ไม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 ้ ว้าว มีท่าแบกไม้ด้วยเว้ย โอ้โห เดี๋ยว กูแบกได้แค่2อัน เอาไม้ขาย เอาไม้ขาย เย้ ได้เงินมาด้วย แถมเงินเยอะด้วยนะมึง นี่เดี๋ยววะ อาชีพใหม่กู ดีกว่าคนแบก Death Stranding เยอะมาก เอาละใส่ไม้ลงไปนะครับ ตรงนี้เป็น wood plank นะครับ เหมือนเราจะต้องแปรรูปก่อนหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ถ้าเราจะแปรรูปเนี่ย เราต้อง น่าจะมีของพวกนี้ ไม่เอาไม่เอา ขายไม้สดๆเอาก่อนตอนนี้ <laughs> เจอแล้ว บ้านใครปลูกต้นมะม่วงไว้ มึงโดนกูหมดอ่ะ กูพูดเลย <laughs> เอาละนะ ผมขอมะม่วง หมดต้นนี้เลย เอะ เอะ เอะแค่นั้นไม่พอกูขอต้นมันด้วย ไอ้เพื่อน อย่าเพิ่งบัง เรากำลังตัดต้นมะม่วงอยู่ yes ตัดได้ตัดได้ มา เอามาขายเอามาขายเอาโอเคนะคุณผู้ชมครับ คลิปในวันนี้คงมีประมาณนี้ก่อน ถือว่าเป็นเกมแนว roleplay ที่สุดยอดมาก ก่อนจบคลิปเดี๋ยวผมจะทำการกินมะม่วงโชว์คุณผู้ชมนะครับ นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ epic มากๆสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะลองเล่น ผมแนะนำมากๆ ผมจะทิ้งลิงก์มาให้ตรงด้านล่างแล้วกันปรบมือดังๆให้กับคุณทีเลเซอร์ ถ้าเกิดผมมีเวลาว่างนะครับ ผมอาจจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกเนาะ เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกม roleplay ของคนไทยที่ดีมาก